มือกัปตัน ช้าๆ ไม่ต้องเดินเบียดกัน ช้าๆ อย่าเพิ่งออกมา ไม่คุย ไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียง มืออยู่ตรงไหน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ ช้าๆ หยุดก่อน ประตูหยุดก่อน ไม่ต้องก้าวเท้ายาว ก้าวสั้นๆ ลูก ค่อยๆ เดิน เออ ก้าวชิดก้าวก็ยังได้เลย ผู้ใดล่ะ ก้มหน้าเด็กหญิงเบลสำรวม เออ ดูปลายเท้าตัวเอง
ช้าๆ ก้าวสั้น
ๆ ก้าวสั้นๆ ผู้ใดขายาวก็ก้าวสั้นๆ
สั้นๆ ช้าๆ ไปเรื่อย
ๆ ก้มหน้าลงเล็กน้อย
บ่มีแดดหรอก อู้ สังกะรีว่ะ เขาตาย
เขาก็ซ้อมงานแบบนี้ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะไปออกัน
ช้าๆ ที่ก้าว
ครูวุฒิไปทีละ เดินตามทีละ ครูแมนกับครูวุฒิเดินตาม
จงเรียม